สวัสดีครับ จากร้านภูมินทร์แทรกเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีวันนี้พามาดูเป็นโรตารี่เม็ดหกสิบนะครับ ใส่สำหรับรถรุ่น L ยี่สิบแปดไม่เกินสี่สิบแรงนะครับยี่สิบแปดแรงไม่เกินสี่สิบแรง อ่าสำหรับตัวนี้เป็นโรตารี่ของมรกตนะครับ ตัวนี้เปิดราคาที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ตามสภาพนะครับ ตามสภาพก็ประมาณนี้ครับเปิดราคาที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทราคาต่อรองได้นะครับ ครับสภาพก็ประมาณนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับตัวนี้โอเคครับมาดูอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นโรตารี่เม็ดหกสิบสามนะครับเป็นตัวนี้เป็นตาช้าง ตาช้างแท้ครับตัวนี้ก็ตามสภาพเหมือนกันครับตัวนี้เปิดราคาที่ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ สองหมื่นห้าพัน บาท ครับตามสภาพสภาพประมาณนี้ครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูอีกตัวหนึ่งครับ สำหรับตัวนี้ครับตัวนี้เป็นโรตารี่ตาช้างเม็ดหกสิบสองนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับตัวนี้พร้อมยอยปั่นนะครับ พร้อมยอยปั่นย้อยใหม่นะครับ ย้อยใหม่ครับย้อยใหม่อ่าตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับเป็นตาช้างเม็ดหกสิบสองนะครับ โอเคครับมาดูกันอีกตัวหนึ่งดูยาวๆเลยนะครับอย่างรวดเร็วเลยอ่าตัวนี้ก็เป็นโรตารี่ตาช้างเม็ดหกสิบสองเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นโรตารี่ตาช้างเม็ดหกสิบสองครับตัวนี้ครับประมาณนี้ครับตัวนี้เปิดราคาที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทตัวนี้ก็พร้อมจะปั่นนะครับมียอยปั่นให้เป็นตาช้างเม็ดหกสิบสองนะครับ นี่ครับดูกันไปยาวๆตัวนี้ก็เป็นโรตารี่เม็ดหกสิบสอง นะครับของตาช้าง ตัวนี้เป็นของตาช้างนะครับ เม็ดหกสิบสองตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันครับเปิดราคาที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทครับตัวนี้ สภาพก็ประมาณนี้ครับมียอยปั่นให้ครบนะครับ โอเคครับมาดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็น โรตารี่สยามสโตล่า อ่าตัวนี้เป็นเม็ดหกสิบนะครับ เป็นหกสิบก็ใส่รุ่น L นี่นะครับไม่เกินสี่สิบแรง อ่าตัวนี้ก็ฟันก็เริ่ม เริ่มหมดแล้ว แต่ก็ราคาก็ถูกครับตัวนี้เปิดราคาที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทราคาต่อรองได้นะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทราคาต่อรองได้ ก็มียอยปั่นให้ครบนะครับสำหรับคนที่สนใจก็ แวะเข้ามาดูสินค้าได้ครับ ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ก็สำหรับคนที่สนใจก็แวะเข้ามาดูได้ครับ อยู่ บ้านขอนยุงอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์ยินดีให้บริการครับ โทรสอบถามได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ